กุญแจรถยนต์แบตหมด ใช้ไขควงปากแบน ทำการงัดที่บริเวณร่องบากของกุญแจ จากนั้นเปิดฝาครอบกุญแจออก แล้วนำกล่องควบคุมออก โดยที่มุมกล่องควบคุมจะมีร่องบากอยู่ ใช้เล็บจิก แล้วดึงออกได้เลย เมื่อดึงออกแล้วทำการเปิดฝาครอบถ่านออก โดยสามารถใช้นิ้วงัดออกได้เลย เมื่องัดออกแล้ว นำถ่านก้อนเก่าออก ใส่ถ่านก้อนใหม่เข้าไป โดยขนาดถ่านสำหรับรีโมทตัวนี้คือ ซี อาร์ สองศูนย์หนึ่งหก ความจุ สาม โวลต์ สำหรับการใส่ถ่านเข้ากับกล่องควบคุม ให้ขั้วบวกอยู่ด้านบน เมื่อใส่ถ่านแล้ว ปิดฝาครอบ กดฝาครอบให้ลงล็อก จากนั้นนำกล่องควบคุมใส่เข้ากับตัวกุญแจ ปิดฝาครอบกุญแจ บีบลงให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำกุญแจไปทำการเปิดปิดรถยนต์ได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหากุญแจรถยนต์แบตหมด หรือวิธีเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทรถยนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ